สวัสดีนะทุกทุกคน วันนี้ก็เที่ยวดิวะ พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาทำบุญไหว้พระกันที่วัดสมุหราษฎร์บำรุงอยู่ที่อำเภอลำลูกกาคลองเก้าจังหวัดปทุมธานีนี่เองใกล้ๆก่อนอื่นเราเข้ามา เราก็จะขอขึ้นไปกราบสักการะองค์หลวงพ่อองค์ใหญ่กันก่อนเพื่อเป็นสิริมงคล ตามมาตามมานะทุกทุกคน วัดสมุหราษฎร์บำรุง เป็นอีกหนึ่งวัดที่สายบุญและสายมูไม่ควรพลาด ให้มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคล การกราบสักการะบูชาสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิองค์ใหญ่ที่มีความงดงาม โดยมีความเชื่อว่า ผู้ใดบูชาพระสมเด็จองค์ปฐม หรือสมเด็จพระมหาจักรพรรดิจะเกิดผลเป็นสิริมงคลเป็นอย่างมาก เมื่อเราจุดธูปขอพรหลวงพ่อแล้วเราสามารถนำศีรษะไปจรดที่ปลายนิ้วของหลวงพ่อ เพื่อให้เป็นสิริมงคลและนำแผ่นทองคำเปลวไปปิดได้ และด้านบนนี้ยังมี ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ยืนอยู่อีกทั้งสี่ทิศ ให้เราอ่ะได้กราบไหว้และขอพรอีกด้วยนะทุกๆคน แล้วที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับสายมู นั่นก็คือการขอพรกับองค์ท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณ เพื่อให้ท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณช่วยดลบันดาลประทานพร ให้สิ่งที่เราขอนั้นประสบความสำเร็จ ตามมาตามมานะทุกทุกคน เราจะพาเพื่อนๆไปขอพรอีกหลายจุดในวัด และนี่ก็คือประตูทางเดินลอดพ่อราหู เพื่อให้สิ่งที่ไม่ดีหลุดออกจากเราไป และอีกหนึ่งจุดที่เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปกันนั้น นั่นก็คือ จุดขอพรกับองค์พ่อปู่และแม่ย่าพญานาค ขอพรในเรื่องโชคลาภ เรื่องเงินทอง ให้ไม่สะดุด ให้ไม่ขาดมือ แต่เราขอกันแล้วเราก็ต้องลงมือทำงานกันด้วยนะทุกทุกคน และสิ่งสิ่งนั้นก็จะสำเร็จ และเมื่อเราเดินมาอีกสักหน่อยหนึ่ง เราก็จะพบกับจุดบริการของทางวัด ซึ่งมีดอกไม้และธูปเทียน พร้อมด้วยทองคำเปลว ให้เรานำไปไหว้พระ และนำทองคำเปลวนั้นไปติดที่องค์พระพุทธรูป ในการที่เรามาทำบุญไหว้พระกันที่วัดนั้น สิ่งที่เราขอพรไป สิ่งใดที่เราอธิษฐาน ก็ขอให้เราอะลงมือทำกันด้วย แล้วสิ่งสิ่งนั้นจะส่งผลสำเร็จตามกลับมาเอง เชื่อเรานะทุกทุกคน และอีกหนึ่งจุดที่เราจะพาเพื่อนๆไปนั้นก็คือ จุดที่ให้ญาติโยมทั้งหลายมาถวายสังฆทาน และยังมีองค์พระพุทธรูปนาคปกหลากสีให้เราได้กราบสักการะและขอพรอีกด้วย และเราจะพาเพื่อนๆทุกๆคน ไปกราบสักการะองค์พระประธาน ในพระอุโบสถหลังสีทองสวยเหลืองอร่าม ให้เราอะได้เข้าไปกราบสักการะหลวงพ่อองค์พระประธานกันด้วย ตามมาตามมานะทุกๆคน เมื่อเราได้เข้ามาในพระอุโบสถเราก็จะพบกับพระประธาน คือพระพุทธชินราช และยังมีภาพประติมากรรมฝาผนัง เป็นพุทธประวัติให้เราได้ดูได้ศึกษากันอีกด้วยนะทุกๆคน เมื่อเราเดินมาด้านหลังวัด เราก็จะพบกับองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ให้เราขอพรกับพระโพธิสัตว์กวนอิมอีกหนึ่งจุด และขยับมาอีกนิดหนึ่งเราก็จะพบกับศาลของเจ้าแม่ตะเคียน ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากมีคนมาขอพรจำนวนมาก และดูจากการแก้บนที่มีชุดไทยมาถวาย นั่นก็แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ ศาลเจ้าแม่ตะเคียนแล้ว แต่คลิปนี้เราก็อยากจะขอให้เพื่อนๆ ช่วยสนับสนุนโดยการกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ก็เที่ยวดีวะด้วยนะคะ ทุกทุกคนขอกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย